ผีบ้านผีเรือนนะคะ ต้องการอยากที่จะสื่ออะไรกับคุณ ในวันนี้ตั้งจิตให้มั่นถึงบ้านของคุณนะ ดูว่าผีบ้านผีเรือนของคุณมีอะไรอยากจะสื่อ คุณมีเรื่องราวกังวลอะไรหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ มี10ดาบ มี5ดาบเนี่ยค่ะ พลังงานที่ออกมาสื่อให้เห็นว่าตัวคุณปัจจุบันมีเรื่องเครียดสูง ความกังวลสูงนะคะ คิดเรื่องทางโลกหรือปัญหาที่จะต้องแก้ไข มากจนลืมที่จะมีความสุขกับคนในครอบครัว หรือการหันหน้าเข้าหากันเป็นสิ่งที่จำเป็นในช่วงนี้ พลังงานความเจ็บปวดอันฝังลึกของคุณเนาะคุณเคยถูกหักหลังหรือว่าถูกทรยศจากใครมาเมื่อไม่นานนี้หรือไม่จึงทำให้คุณอยู่ในความเจ็บปวดแบบนี้นะคะ ความขัดแย้งการเอาชนะกันพลังงานตรงนี้เนาะเห็นการที่มันเล่นวนหรือว่าแอคทีฟอยู่ในครอบครัวคุณณเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นความทรงจำเรื่องราวในอดีตที่ยังคงติดแล้วก็ฝังใจ ตัวคุณมีคือ The Lover กับหัว อาจจะไม่ได้กล่าวถึงเรื่องความรักอย่างเดียว แต่หมายถึงสิ่งที่คุณจะต้องเลือกนะคะ แล้วก็การผูกพัน การเลือก แล้วมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องทิ้งไว้ในอดีตนะคะ ข้อความรวมนะคะ ผีบ้านผีเรือน พวกเขายังคงเห็น เขาอยากให้คุณใช้ชีวิตอยู่ กับความสุขณปัจจุบันก้าวข้าม ความเจ็บปวดในอดีต ก้าวข้ามความขัดแย้งในอดีต พลังงานนี้ยังคงวนอยู่ในบ้านของคุณ คุณอาจจะต้องคิดแบบจริงจังว่าจะสะสางพันธะนี้อย่างไรนะคะ หาทางไกล่เกลี่ยปลดปล่อยพันธสัญญาเก่า เพื่อให้พลังงานด้านที่มันหนักๆนี้สลายออกไปจากบ้านของคุณนะคะ อาจจะมีการทำพิธีไหว้เนาะผีบ้านผีเรือน ธูป9ดอกนะคะ น้ำสะอาด1แก้ว ดอกไม้สีขาว1กำ เทียนขาว1เล่มนะคะ อาหารคาวหวานเล็กน้อยนะคะ ในช่วง9โมงเช้า เป็นช่วงคือช่วงก่อน9โมงเช้าจึงจะเป็นพลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็ตั้งจิตขอให้ท่านช่วยปัดเป่าพลังงานความชั่วร้าย เปิดหน้าต่าง เปิดประตูให้แสงสว่างเข้ามานะคะ เพื่อปลดปล่อยพลังงานแบบนี้ให้ออกไปจากบ้านที่คุณอยู่อาศัยนะคะ